สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นึกว่าสิบ่พ้อเจ้าของสวนแล้วบัดนี้ พอดีเพิ่นมาแตะส่งอินทผลัมก็เลยได้พ้อเจ้าของสวนสวัสดีค่ะ คนสวยแต่
สวัสดีค่ะ
เราเป็นอาจารย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
บัดนี้เกษียณแล้วบ่
เกษียณแล้วค่ะ 65 ปีแล้ว
65 ปีโอ้ย 65 ปียังบ่ทันได้เฒ่ากว่าผู้อั่น50กว่า
ค่ะ เฒ่าจั่งใด
บัดนี้อั่นเฮ็ดสวนอันนี้เฮ็ดจั่งใดที่แรกคิดจั่งใดจั่งค่อยมาเฮ็ดอินทผลัมค่ะ
เอาก็มักกินเนาะค่ะ
มักกิน
มักกินไปซื้อเขาไป
ครอบครัวนี่สิเป็นชอบมักกิน
เที่ยวไปเบิ่งสวนเขาแล้วเขาให้กินฟรีหน่อย
มักกินมักหยังพู้นแหล้ว เริ่มต้นก็ซื้อแล้วพู้นล่ะ ทางโกลักเชียงใหม่พู้นล่ะ
จ้ะ
เพาะเมล็ด มาเล่นเพาะเมล็ดก่อน
จ้ะ
อันดับแรกมาก็ช้าจักหน่อย
จ้ะ
จั่งค่อยมาเล่นเนื้อเยื่อ
อืม
มีเพาะเมล็ดอยู่สวนโคกก่อกับอยู่บ้านอยู่ทางพู้นล่ะในเมืองสารคาม
มีอีกหลายสวนแม่นบ่
มันมีหลายสวนอยู่
ทางพู้นมีสวนใดแหน่เกาะค่ะทางสารคามเรา
บัดนี้ ก็สวนอยู่ในแวงนางในรีสอร์ท
จ้ะ
แวงนางรีสอร์ท แล้วก็สวนโคกก่อ
จ้ะ
ปลูกอยู่พู้น
จ้ะ
ก็นี่ล่ะสวนนี่ล่ะออกผลผลิตได้หลายที่สุด นอกนั้นก็สิเป็นมีเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อกำลังปีหน้าคาดว่าสิออกหลาย
จ้ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่างามถือว่าดกถือว่าได้หลายอยู่
ปีหน้า ปีนี้นี่ทั้งหมดนี่ประมาณ 1,500 จั่น
จ้ะ
นี่ที่ออกนี่ออก 100%
ประสบผลสำเร็จ
บ่ได้รวม
หมด
เพาะเมล็ดด้านนี้เดะ เพาะเมล็ดที่ปลูกนี่เพื่อสิเอาตัวผู้
จ้ะ
แต่ว่าได้ตัวเมีย
ค่ะบัดนี้อั่นการลงทุนนี่ก็คิดว่ามหาศาลอยู่เนาะ
หลายคักอยู่ค่ะ ลงทุนหลายคัก
<laughs> บัดนี้อั่นจักปี ปีแรกได้ทุนคืนเลยบ่ค่ะ
บ่ค่ะ บ่ได้
แม่น
ปีสองก็สิบ่ทันได้
ปีแรก แหน่จะฟ้าวเพิ่นลงนี่อยู่ อั่น ปีแรกก็3 ปีเนาะ
จ้ะ
มันต้นต่ำ มันติดพื้นโพด มันเกิดว่าเน่าว่าหยังร่วง
อ๋อ
ปีนี้มาก็เลยดีขึ้นมา คือมันยกสูงขึ้นมานำ สูงขึ้นมานำก็เลยก็ดี แต่ว่าก็ปัญหาก็ยากคือเก่าล่ะ เฮ็ดอินทผลัมคือฝนตก
ค่ะ
ช่วงนี้ฝนเรามาแต่หัวปีโพด
ค่ะ
ล็อตแรกก็โอเคได้ไปบ่แตก แต่ว่าล็อตที่สองนี่เข้าสีแหน่สิแตกเลย เฮ็ดยาก
ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษ
เฮ็ดยากอยู่ค่ะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษ คันบ่ใจรักอีหลีนี่คือสิเฮ็ดยาก ลงทุนหลาย
อืม ผู้ใดยายแจ่มก็คิดว่าคือกันล่ะปีแรกพอไปฟังราคาหน่อเนื้อเยื่อ3,500ก็ถอยจนว่าเกือบบ่ทันพู้นล่ะพี่น้อง
ก็ 3,500ล่ะเนื้อเยื่อ
จ้ะ
ก็เลย ถ้าวันสีแดงแฮ่งแพงไปอีก มีหลายพันธุ์อยู่นี่
หลายสายพันธุ์
หลายพันธุ์หลายสายพันธุ์ มีบาฮีแดง โคไนซี่ ดาฮาน แล้วก็คีอิหยังทู แล้วก็แดงอินเดีย แดงอินเดีย
อืม
สีแดงแดง
จ้ะมื้อว่างหั้นไปถ่ายอยู่
แดงอินเดียก็นี่ล่ะก็เขาขายกิโลเป็นพันล่ะค่ะนี่แดงอินเดีย แต่เจ้าของปีนี้บ่ทันขาย แจกพี่น้องหมู่พวกกินก่อน ว่าเป็นจั่งใด ก็คือใจรักนั่นล่ะ คันบ่ใจรักนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ
จ้า
แล้วก็มักกินพร้อม ครอบครัวนี่สิเป็นมักกิน มักกินอินทผลัม
บัดนี้ถ้าหมู่เพิ่นอยากได้นี่ให้เบอร์โทรไว้แหน่ค่ะว่า
บ่ว่า ค่ะ
เบอร์โทรห่าเที่ยเพิ่นโทรมาอยากกินของจากสวนจั่งซี้น่ะราคา
สวนอำมาลาอินทผลัมเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
0892809284 ค่ะ
ค่ะ
อยู่บ้านเหล่าอิหมัน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ
มีหยังก็ติดต่อได้เลยค่ะ
ห่างจากอำเภอนาเชือกประมาณ2โล
สิบ่4 กิโลติ
4โลบ่ 4 โลเนาะ
ค่ะประมาณนี้ล่ะ 4 กิโลค่ะ
พี่น้องมาฮอดสี่แยกนาเชือกแล้วก็เลี้ยวมาทางโอ้ขึ้น GPS เนาะสวนอำมาลา
แม่นค่ะ สวนอำมาลาอินทผลัมได้เลยค่ะ
จ้า อำมาลาอินทผลัมขึ้นได้เลย แต่ถ้าพี่น้องอั่น GPS บ่ถูกเพื่อผ่านไปผ่านมาอยากแวะก็คือ มาฮอดสี่แยกนาเชือกแล้วก็เลี้ยวมาทางตำบลปอพานเด้อค่ะ ออกมาประมาณ3-4กิโลก็สิเห็นป้ายสวนอินทผลัมสวนอำมาลาอินทผลัม ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยากแวะก็แวะชมเด้อค่ะ แวะชมแวะกิน แวะซื้อเนาะประสบความสำเร็จคักเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ก็โอเคอยู่ ได้ไปถ่ายหมู่นั่นไป
ถ่ายแล้วค่ะว่าหั้นบัดนี้ก็เลยมานั่งคุยกัน
ถ่ายเขามา
งามคักเพิ่นก็เลาก็เปิดให้เบิ่งพู้นล่ะห้อยตกโตนตึกเตนอยู่งามคักสะออน
ค่ะ หมู่นั่นคือ ฝนตก ฝนตกมันชื้นแหน่ก็เลยตากแดดไว้อย่างก็เลยเอาลงแล้ว
เปิด อ๋อ เปิดออกตากไว้จั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้เราก็จั่งค่อยเอาลงอีกเทื่อหนึ่ง
ตากไว้ ค่ะแม่นค่ะ ลางเทื่อก็บ่ได้เอาไว้โดนดอก นกหลาย นกเอี้ยง นกเอี้ยง
บัดนี้อั่นเราไปขายจั่งใดบัดนี้เรามีหลายหลายจั่งซี้หม้องเราส่งหม้องเราขาย
ส่งเขาก็มีทางตลาดไท มีพ่อค้าคนกลางมารับ ล็อตแรกก็เอาไปแล้วประมาณ2 ตันกว่า
อ๋อ
ค่ะ ล็อตนี้ก็เขาติดต่อมาอยู่ กำลังติดต่อกันมาอยู่ แต่ว่าก็เราก็ขายหน้าสวนพู้นล่ะที่เอาออกไปขาย
จ้าๆถ้าไผอยากได้ก็โทรสั่งมาเราก็ส่งออนไลน์ได้เนาะ
ได้หมดค่ะ
ค่ะ โล2โล3โล4โลอยากได้แบบใดก็โทรมาปรึกษาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เจ้าของสวนใจดี เพิ่นเป็นอาจารย์มาก่อน เพิ่นเกษียณแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เกษียณแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้แม่นบ่
ค่ะ เทิงสองคนล่ะ
โอ้ย
เทิงแฟนเทิงอันนี้ล่ะ
ดีใจนำ
แฟนก็อยู่เทคนิคมหาสารคาม เราก็เป็นครูประถม
จ้ะ
เกษียณนำกันนั่นล่ะ เฮ็ดหมู่นี้ล่ะมักเดะ
จ้ะ
<laughs>
ดีใจนำ โอ๊ย ภูมิใจนำมาฮอดทีแรกขนคิงลุกป๊าดสวนบ้านเราเดี๋ยวลงมาเฮ็ดอากลากอยู่ โอ๊ยทะกบทะกบมาคักมาแหน่แท้
อันนี้นี่คือเขาตัดไปแล้วมันเลยห่างแหน่นี่เดะ ปกติมันสิย้อย
อืม ค่ะ
งามนี่เปิดขึ้นนี่สะออน
อันนี้ขนาดห่างแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
สมกับเพิ่นลงทุนหลายอยู่ดอกพี่น้อง มาแอบคิดในใจแล้ว แอบคิดกับเฒ่าพ่อลุงนั่นแล้วว่าเพิ่นหมดหลายปานใดคิดเบิ่งเถาะจักต้นก่อค่ะในนี้ทั้งหมด
หลาย อยู่นี่ประมาณ400ต้นเอา
400ต้น บวกลบคูณหาร <laughs>
400ต้น ก็นั่นเอานี่ล่ะก็เฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะเฮ็ดหลายสวนอยู่โคกอก็เฮ็ดกำลังปีหน้าสิออกหลาย
อื
แต่ว่าเขาสิต้นต่ำแหน่จักหน่อยนั่นล่ะปีแรก
ม ปีหน้าเพิ่นก็สิรับทรัพย์บักอย่างคักคัก
ไป
ปีแรกปีสองก็ยังได้ดีเนาะยังดีเนาะที่เราได้คืนมา โอ๊ย
ได้คืนอยู่ก็ได้พออยู่
อันนี้บ่ต้องคิดมากเลยนี่เนาะ
ค่ะ
แป๊บเดียว ราคาเพิ่นก็บ่แม่นว่าถูกถูกเนาะ
คราวเดียวเท่านั้น ค่ะก็ไปได้สวยเราก็ขายปลีกนำขายส่งนำ
จ้า จ้า
ก็มีพ่อค้าเขามารับต้นปีเขาก็200 บาท
อืม
ราคาส่งเขา200 เลย
ค่ะ แต่ว่าราคาปลีกเราบอกได้อยู่เดะเนาะ
ปีนี้ ราคาปลีกเราก็มีมันมีเกรด A เกรด B ก็250 300 350
จ้า จ้า
แล้วแต่สายพันธุ์นำค่ะ
จ้าโทรมาเบิ่งพี่น้องว่าอยากได้เกรดใด โทรสอบถาม โทรสั่ง
จ้ะลูกหล่นลูกร่วงก็มีอยากเอาไปขายก็มี
Facebook เดะ Facebook ชื่อว่าจั่งใด
บ่ได้เล่นจักเทื่อ
บ่ได้เล่น Facebook บ่มีเพจบ่มีหยังแม่นบ่
มีแต่แฟนเป็นคนลง
อ๋อ
แฟนสมพงษ์พันธุ์สุน้อยนี่ล่ะที่เลาลงอยู่
Facebook เลาบ่
เลาเล่นโพดนี่เพิ่นเป็นคนมักเล่นเฟซ
เล่นเฟซเล่นเรียวไปติ
มีแต่อ้ายไหมล่ะเขามาถ่ายอยู่นี่เดะเห็นบ่
ชื่อว่าจั่งใดช่อง
สมัยที่น้ำไอ้น้ำหยังเกาะน้ำถุงทองติถังทองติ
ถังทองเหรอ ถังทองก็อยู่ปอพานบ่
กับปอพานนี่ล่ะเขามาหมู่เดียวกันเขามา
เพิ่นเลยมาถ่ายลง
ก็เขามาลง YouTube ลงหยังอยู่ เขาไปคอมเมนต์เขาอยู่แต่ว่าหั้นเจ้าของบ่มักเล่น
สมัยถังทองเป็นช่อง YouTube เพิ่น
YouTube เรียวอิหยังหมู่นี้เขาเฮ็ดเนาะ
อืม
กับแม่เดือน
จ้ะ
แม่เดือนอยู่นาเชือกเขาก็พากันมาช่วงนั้นสีแดงกำลังออกเดี๋ยวเขาเจ้ามาถ่ายแดงเดี๋ยวนี้เลยเหลืออยู่สองแก่นนั่นล่ะ
บ่ได้เห็นบ่ได้เป็นเพื่อนกับเพิ่นเลยบ่เห็นเดี๋ยวสิเข้าไปกดเบิ่งอยู่
อืม นั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่เจ้าของสวนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ข้อมูลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะผู้ใดอยากได้อยากชมก็มาเด้อค่ะบ่ได้ย่างร้อนแดดพี่น้อง
บ่ได้ย่างนั่นร้อน อืม
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะบ่
ถามถ่ายให้เบิ่งว่าเด้อ
เราไปส่งอินทผลัมมาก็เลยมานั่งคุยกัน ข้อมูลก็คลิปเฒ่าพ่อนั่นเลาก็ให้ข้อมูลหลายแล้ว การปลูกการรักษาดูแล
เขาอันนี้เขาใจรักเดะ
แม่น
เขาบ่ใจรักเขาบ่มาเฮ็ดให้เราเดะ
แม่น เลาก็ว่าอยู่ เลาก็ว่าอยู่
เดี๋ยวนี้ของเขาปลูกอยู่บ้านนี่สามต้น